ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีจุดเลือดออกจำนวนมาก ผื่นขึ้นทั้งตัว อาเจียนมากกว่า 5 ครั้ง ขอคำปรึกษาได้ที่สายด่วน 1422 หรือติดต่อ
108 209ใช่ไหมครับ110มีไหมครับ
คุณบุญเลิศกองชามาที่ช่อง2สามารถแล้วแจ้งชื่อ
ยี่ห้อ และลองกรุณาประเมินการนะ
คุณคิมโซลิน
7 และ 30 หลังได้รับวัคซีน
คุณสุธาทิพย์เหล็กดีคุณวัช
โดยจะมีการแจ้งเตือนในไลน์หมอภูมิไม่เกิน 38 องศา ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน อาเจียน ไม่ต้องกังวลนะคะ 9 หรือติดต่อโรงพยาบาลสมุทรปราการได้เลยค่ะ
แล้วก็คุณโชคพิพัฒน์ ทองใสนะคะใจ
ต้องกังวลนะคะ
จงใจงาม คุณพรชัยนุประจักษ์
แต่หากมีอาการมากขึ้นหรือถ้ารู้สึกกังวล
คุณดนุพลนะ
สามารถโทรขอคำปรึกษากังวล สามารถโทรขอคำปรึกษาได้ที่สายด่วน 1422 หรือติดต่อโรงพยาบาลระยะแรกหลังได้รับวัคซีนไปแล้ว 30 นาที เป็นการเฝ้าระวังในโรงพยาบาล สายด่วน 1422 หรือติดต่อโรงพยาบาลสมุทรปราการได้เลยค่ะ อ่อนเพลีย มีไข้ปวดศีรษะ
คุณสาวรักษ์แสนสุขคุณธวัชการอินเดช
คลื่นไส้อาเจียน สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่โรงพยาบาลท้ายช่วง 30 วันหลังได้รับวัคซีน อาการทั่วไปที่พบได้ ประกอบด้วย
คุณจันดีชัยศรี
ไวรัสไป
คุณสุภารัตน์แฟง
ยี่ห้อและลอง สามารถหายได้ภายใน 1-2 วัน จะมีการแจ้งเตือนในไลน์หมอพร้อมเมื่อถึงวันที่ต้องประเมินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพานี อนรรฆเดช หัวหน้าสถานีกาชาดที่ 5 สวางคนิวาส สถานีกาชาดที่ 5 สวางคนิวาส สังกัดสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย เราเปิดจุดให้บริการฉีดวัคซีนนะคะ วันนี้เป็นวัคซีนเข็ม 2 วัคซีนของยี่ห้อแอสตราเซเนกานะคะ ซึ่งวันนี้จำนวนผู้เข้ามารับบริการจำนวน 850 คน และพรุ่งนี้เป็นเข็ม 2 แอสตราเซเนกาอีกจำนวน 1,000 กับ 30 คนนะคะ เราเปิดให้บริการฉีดวัคซีนมาตั้งแต่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2564 และเราก็จะเปิดดำเนินการเรื่อยๆไปจนกว่าประชาชนจะได้รับวัคซีนครบ 70 ล้านคนทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเปิดให้บริการสำหรับทั้งเข็ม 1 ซิโนแวคและเข็ม 2 แอสตราซึ่งเรามีนัดอยู่เดิม ขอให้ประชาชนทั่วไปที่ต้องการฉีดวัคซีน ติดตามได้ทางเพจสถานีกาชาดที่ 5 สวางคนิวาสได้ค่ะ